53
57
57
ตัวไหนเนาะพี่
7กับ 57
77บ่
77โดนแล้ว77อ่ะนะ77เนี่ย
77บ่พี่
อายุ ลุง
77เลขเบิ้ลของพี่ตัวไหนนะ
จอ
อ้าวไม่ชัดไม่ชัด
เรียนลูกตู้ที่จะ577เลย
ตรงกับตรงกับหวยเลยเนาะใช่
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยที่ปูให้เนาะเมื่อกี้เนาะ
อายุหลวงปู่เท่าไหร่
77
แบงค์ที่ปูให้ก็ 77 3 7 5 7 7
พรรษา53
57
17
พรรษา57อายุ57เอ้ามันพอดีเลยเนี่ย
อันนี้
พอดีเลยทั้งอายุ
ได้917
917
จริงๆจะหา3117แต่ว่า ไม่มีก็เลยเอา917
ได้จากไหนเลขนี่ได้เลขจากไหน
ได้จาก
หลวงพ่อนะ
หลวงพ่อ ชื่อหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อปัญญา
ปัญญา
ท่านได้
เปิด
เหรียญหลวงพ่อเจ้าคุณมีบาร์โค้ด
บาร์โค้ดของ
หลวงพ่อเจ้าคุณมีเหรียญ
ค่ะ
ได้รหัสบาร์โค้ด317
317
พอดีลอตเตอรี่เข้ามาใช่ไหม
ค่ะลอตเตอรี่เข้ามาก็ไม่มี317ก็เลยเอา917
แล้วก็ทำบุญหยอดตู้
ทำบุญหยอดตู้ค่ะ
คิดยังไงถึงได้หยอดตู้ซื้อลอตเตอรี่หยอดตู้
ว่า เปิดกันหลังจะได้ถูก
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำยังไง ทำบุญ
ด้วยค่ะทำบุญด้วยค่ะ
แบ่งกันกับหลวงพ่อเนาะ
หลวงพ่อ แบ่งให้ผมครึ่งนะ
จะทำบุญด้วย
วันนี้จะทำบุญด้วยจะเปิดด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เปิดค่ะ
ไหน
ไม่ได้เปิดค่ะ
ว่าจะเปิดดูว่าจริงหรือเปล่าที่หยอดตู้ในหยอดตู้ไหน
จากตู้นี้แหละค่ะ
ตู้บริจาคหลวงปู่
ค่ะ
ตู้บริจาคตรงนี้เลย
หยอด
คนไหนหยอด
อ๋อพี่เป็นคนหยอด
คนหยอดว่าไงบ้างอธิษฐาน
อาจารย์ว่าไงแล้ววันนั้นขอให้หนูรวย ก็ขอให้หนูรวยหนูรวย
กี่ใบเนาะพี่กี่ใบ3 ใบบ่ โอ้3 ใบ
จำได้แน่นอนว่าเลขอะไรนะ
917
ครับ917 3 ใบนะครับ
ในประเทศไทยน่าจะมีที่นี่ทีเดียวนะเนี่ย ที่ซื้อลอตเตอรี่มาหยอดตู้แล้วเลขออก เพื่อความมั่นใจที่ผมเปิดดูเนาะ ขออนุญาตหลวงพ่อเปิด
เปิดก็
เขาว่าทำบุญกับหลวงพ่อด้วยหลวงพ่ออายุ577ก็577
77วันนี้คือจะซื้อ77แล้วก็
ซื้อแล้วผม ซื้อแล้ว
ยัง 5อะไรนะ53
57
57
57
57ครับ
อ๋อซื้อ
77
57 กับ 77
อายุของหลวงพ่อเลย
77 กับ 57ครับ
พรรษา พรรษา
อายุ77 พรรษา57เนาะ
ค่ะ
จะซื้ออายุหลวงพ่อแล้วก็พรรษา
ก็เลยกลับมาอีกว่า จะมานี่แหละจะมาซื้อ เลข77นี่แหละ
พี่ซื้อเท่าไหร่วันนี้77ก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
จ้ะ
จะซื้ออายุของหลวงพ่อ วันนี้ลอตเตอรี่ได้เข้ามาบ้างอย่างคะเนี่ย
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นให้มาให้เห็นซื้อเลย
<laughs>
ยังไม่เห็นนะวันนี้ แต่ลอตเตอรี่เยอะมาก เมื่อเช้าเนี่ยเยอะมาก จ้า อ๋อจะซื้อทีนี้ก็จะซื้ออายุหลวงพ่อ
ซื้อด้วยกันนะคะ
สามใบนี่
77
อ๋อซื้อด้วยกัน
ก็หยอดตู้ก็
เผื่อโชคดีเนาะ
ทำบุญให้หลวงพ่อไปเลย
จ้ะ
77 กับอะไรนะ57
ใช่ไหม
57
77กับ 57
ก็หยอดแล้วอ่ะ
เนาะ
และลอตเตอรี่นี่จะหยอดจะให้หลวงพ่อเลยใช่ไหมเนี่ยหยอด
จ้า
ทำบุญแล้วใช่ไหม
จ้า
ตู้เขียนว่าตู้บริจาคเหรอ
ตู้บริจาคเลยบริจาคลอตเตอรี่
จ้า
แต่จะมาขอดูนิดหนึ่งเนาะใช่หรือเปล่า
ใช่
จ้ะ
ใช่ถ้ายังไม่มีคนเปิดก็ใช่เนาะ
ก็ใช่ถึงเปิดก็ใช่เพราะว่า
ก็ใช่
จำได้แน่นอน
เรา ดูก่อนที่แต่เราไม่ได้ถ่ายรูปไว้เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปไว้แค่ดูว่าเราซื้ออะไรแค่
อ๋อ
มีพยานสองคนจำได้
หลวง หลวงพ่อรู้ยังคะเนี่ย ว่าถูกอ๋อรู้แล้ว
แต่ถ้าเรา
ก็วันนั้นที่มานะก็มากับหลวงพ่อกันหลวงพ่อก็ได้
สอง
แต่
มันมีสองตัวแล้วก็รางวัลใหญ่ๆอีกนะเนี่ย เนาะต้องเอามาดูอีกนะเนี่ย
น่าจะสองตัวแหละ
เพิ่งเห็นเนาะซื้อลอตเตอรี่หยอดตู้เนาะ
รางวัลใหญ่ยังเหลืออีก
แล้วถูกด้วย
สามใบพอแหละ
นั่นแหละ
ถ้าถูกรางวัลที่สอง
โชค
แต่ตอน
ทำไง
ดีมาก
นี้ได้ตอนงวดที่แล้วได้เล็กก็งวดนี้จะได้รางวัลใหญ่
ค่ะเนาะพี่เนาะงวดนี้เนาะ งวดนี้จะได้รางวัลใหญ่
ถูกบ้างไหมงวดที่แล้วได้ถูกไหม
ไปซื้อเองก็ซื้อแต่ สามตัวซื้อเยอะนะ
17
บ่
317ซื้อเยอะมากเลย
317
แต่17นี่ไม่ซื้อ
ไม่ตัด
ป้าดเอาแต่สามตัว
เอาแต่สามตัว
กะว่าจะรวยงวดนี้
หวังรวยอ่ะ
งวดนี้แหละจะรวยเพราะว่าพี่ทำบุญแล้วเนี่ย
นะคะ
เนาะ มากี่ครั้งแล้วคะพี่วัดเนี่ย มาวัดนี้กี่ครั้งแล้วคะ
มาสองครั้ง
วันนั้นมา สองครั้งได้เลยวันนั้นมาวันที่อะไร
มาก่อนหวยออก
ก่อนหวยออก
อ๋อแล้วก็ได้ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็หยอดตู้ไว้แล้วเนี่ยครั้งนี้มาอีก
จ้า แล้วค่ะ แล้วนี่กะ
มาวันเกิดหลวงพ่อ
ว่าจะมาหาเลขอีกแหละหมายถึงว่ามาดู
อ๋อ
ก็แล้ว
มา
ถ้าคนทางบ้านเขาถาม
ทำบุญแล้วก็จะไปหาเลขบอกเงี้ยมาหาเลขไง
ญาติพี่น้อง จะไปเอาเลขที่วัด
บอกอ๋อพูดอย่างนี้เลย
อ๋อจะมาเลขที่วัด
ไปหาเลข
จ้ะ
คนเลขแม่นจริงๆเนาะ17เต็มๆเนาะ
เลขในใจพี่ชอบตัวไหนเนาะแม่
ก็เปิด
ชอบตัวไหนคะเนี่ย
แต่ตัวเองซื้อแต่317ไม่ตัด
ก็เปิดเลย ผมไม่ว่าง
ซื้อเยอะด้วย
งวดนี้มันก็จะซื้อนี่แหละ
ซื้อเยอะด้วย ไม่ตัดสองตัว
ไม่ตัดเลยไม่ตัดเลย
วันนี้งวดวันที่16เนี่ยค่ะมีตัวชอบในใจหรือยังคะ
317 ยังไม่รู้ ซื้อนะ77ตามแกไป
อายุเนาะซื้อตามอายุ
77
ค่ะ
พ่อ
จ้ะซื้อตามอายุ
ลอง
หลวง
ค่ะ
ดู
หลวงพ่อ
พ่อ
กับพรรษาหลวงพ่อเนาะ
ค่ะ
อายุ77แล้วก็57พรรษา
ค่ะ ค่ะ จะซื้อสองอย่างนี้แหละ
เอาจะซื้อสองอย่าง
757เอา757
ค่ะ
ที่จริงเราก็ไม่ค่อยจะเล่นหวยนะ
โอ้ยบอก
ค่ะ
7 75ก็ได้
อ่า
นานนะเราจะซื้อหวย
สวยเลขสวย
นานๆแต่เมื่อกี้เนี่ยนานนี่ใส่เยอะเลย
ถ้าไม่ชอบก็
ก็เห็นเลขมัน
ไม่เล่น สมมติ
ค่ะ
อ่า
งวดนี้คิดว่า เลขที่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ย
ลองดูสิ
สามตัวเมื่อกี้สามอะไรนะ
ค่ะ
317
คิดยังไงถึงซื้ออะพี่
ก็เป็นเลขที่หลวงพ่อแก
จับเบอร์
จับ แปดอะไร
เป็นบาร์
เปิด
อ๋อบาร์
เป็น
บาร์โค้ด
โค้ดบาร์
โค้ด
ของพระ
โค้ด
ของเหรียญ
จ้าจ้าจ้าเหรียญน่ะ
ของหลวงปู่มี
บาร์
ได้
ครับเหรียญ
โค้ดของเหรียญเจ้าคุณมี
317 แต่มันไม่มี
เจ้าคุณมีครับ
เนี่ย
317
ลูกพระ
ค่ะค่ะเจ้าคุณมี
จ้านั่นไง
แต่ทำไมเนาะพี่ถึงไม่ตัดสองตัว
ที่เอามาถวาย หลวงพ่อวันนั้น
ก็อยากรวยเร็ว
อยากรวยเร็ว <laughs> ซื้อเยอะด้วยนะแต่ไม่ตัดสองตัว
ถ้าถูก
โอ้
ลองดูเราลองดู
ก็ได้เยอะเป็นแสน
แต่งวดนี้
สามตัวเนาะ
ค่ะ
เอาจริงแหละเอาจริงแหละ
นี่แค่ทดลองก่อน
อ๋องวดนี้เอาจริง
แค่ลองดูนะ
งวดนี้เอาจริงเลย
ค่ะ
77กับ 57
งวดที่แล้วเราลองว่า มาถวาย รูปภาพด้วยนะด้วยว่าจะขังจริงไหมแต่ว่าเราถ่ายรูปเนี่ยไฟอันเนี้ยเปิดเลยเพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่ได้เปิดแฟลชนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่เปิดเอง
เปิดเอง
อ๋อ
ก่อน
โทรศัพท์ไม่ได้เปิดแฟลช
ไม่ได้เปิด
ครับ
แต่มันเปิด
แต่เวลา พอถ่ายปุ๊บ จะมีแสงออกมาพ่อก็เลยบอก เนี่ย ขังจริงนะ
ค่ะ
ขังขังจริง
จ้ะ มาแล้วท่านบอกอย่างนี้ท่านบอกว่ามาแล้ว
ๆจ้ะ จ้ะ
ก็ถูกจริงๆ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ได้ถวายหลวงปู่เนาะ งวดนี้ก็จะได้พี่เต็มๆละสองคน งวดนี้ซื้อตัวไหนขอให้ถูกซื้อตัวไหนขอให้ได้นะคะ
จ้าสาธุ
<laughs>
ตั้งใจมาโดยเฉพาะวันนี้
ค่ะ
อ๋อวันนี้ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลย
ตั้งใจมา
อ่า
คิดแป๊บเดียววันแรกจะไปดีไหม
บ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่บ้านเพชรจังวาตำบล
เพชรจังหวา
เพชรจังหวา
ลำโลกอำเภอลำดวน
อ๋อเพชรจังหวา
สุรินทร์
สุรินทร์จังหวัดสุรินทร์
อยู่
อำเภอลำดวน
วัดบ้านเพชรแจงวา
สำนักสงฆ์เพชรจังหวา
ค่ะ
จากเพชรจังวานะครับอำเภอลำดวนมาบุรีรัมย์คนละจังหวัดนะครับ
คนละจังหวัดเหมือนกัน
ดีมาโยนที่นู่นโยนลอตเตอรี่ที่นี่นะศักดิ์สิทธิ์นะ โยนที่นู่นบางที่สงสัยจะเปิดนานแล้วเนี่ย
น่าจะโยนทั้งสองที่นะครับที่นู่นด้วยนะ
ไม่ก็พระ เราเอาพระมาวัดนี้ มาถวาย
อ๋อ ครับ
อืม
เอามาจากวัดเรานั่นแหละเอามาถวายวัดนี้ด้วย
จ้ะ
เห็นว่าเป็นพระเก่าแก่
อืม
ก็เลยเอามาถวาย ท่านก็รับไว้ก็เลยเปิด
เปิดบาร์โค้ดดูบาร์โค้ด
บาร์โค้ดดูบาร์โค้ดก็เลยถ่ายรูปก็เลยติดภาพ
อืม
ก็เลยได้ซื้อลอตเตอรี่ใบนั้น
ค่ะ
ลอตเตอรี่เนี่ยเข้ามาในนี้เลยบอกค่ะ
จ้าเข้ามาในนี้ก็
จ้าก็มานั่งตรงนี้
โอ้มาให้โชคเนาะ
มาให้โชคจริงๆเลยเนาะ
มาให้โชคนะ
จ้ะ
แต่มันมี17ข้างหลังแค่3 ใบ
หัวมีแค่ 3 ใบ
แค่ 3 ค่ะ
ซื้อหมดเลย3 ใบ
ถ้ามีจ้าถ้ามันมีเยอะก็ซื้อเยอะอยู่
จ้ะ อ่ะงวดนี้นะคะ งวดนี้ขอให้ได้เด้อพี่เด้อ
จ้าจ้าสาธุ
จ้ะ
จ้ะ
เราทำบุญสะสมมาแล้วขอให้ได้งวดนี้เยอะๆนะคะ
สาธุ
ทำดูหลวงพ่อว่าท่านเปิดหรือยังนะครับลอตเตอรี่
จ้ะ จ้า
จ้าจ้า
นะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะขอบ
พ่อ